และนี่คือโตโยต้า3ห่วงฮะอินเตอร์คูลเลอร์เต็มๆนะของแต่งแบบเต็มคันเลยนะครับโอ้โหมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้นะ พี่นิวแล้วก็นั่งแอคเท่ๆในรถคือหล่อเหลาปลาเก๋าหนึ่งตัวจริง ๆ เลยนะครับอ่ะนะครับ โตโยต้า AE ตองหนึ่งหรือ101อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะ มาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับชุดแต่งนะครับล้อแต่งมีมาให้นะครับอินเตอร์คูลเลอร์มีมาให้นะครับ Kevlar นะครับคาร์บอนแท้ๆเลยแก้มข้างแล้วก็ฝากระโปรงด้านข้างก็สีแดงสดๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านในเป็นยังไง ด้านหลังเป็นยังไงนี่ด้านหลังมีท่อแต่งมาให้แบบนี้นะครับนะฮะมีสปรินเตอร์มีมาให้แบบนี้ด้วยนะครับนี่นะโอ้โห นะฮะโอ้โหมีค้ำหลังมาให้ด้วยเป็น X bar แบบนี้อย่างเท่เลยนะครับ นะฮะด้านในเป็นยังไงนะครับ ขอดูด้านในเล็กน้อยฮะน้องนิวไม่ต้องลงจากรถฮะนั่งหล่อๆในรถเลยครับ นี่ ด้านในหัวเกียร์แต่งมาให้แล้วนะครับนะ ชุดเครื่องเสียงวิทยุนะครับ เรือนมงเรือนไม้มีมาให้แล้วนะครับ ด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลังก็ครับก็มี พรมปูพื้นเป็นลายหมากฮอตมาให้นะครับเบาะแต่งดูนะฮะดูทรงด้วยนะครับ ภายในเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ขอฟังเสียงเครื่องนะครับ มาเลย โอ้โห เร้าใจสุดจัดตรงนี้ครับ พี่ขอดูห้องเครื่องนะครับ เสียงเร้าๆแบบนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงมาดูกันนะ นี่ เป็นกิ๊บล็อกเป็นกรแบบนี้เลยนะ สลักเป็นกรแบบนี้ เปิดออกมาเป็นยังไงฮะ ทัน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 โอ้โหนี่เลยมีเป็นแบบ สามสีประเทศไทยเรานี่เองนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ ของแต่งเพียบเลยนะครับ G Lady มีหรือเปล่ามีนะฮะ แบบนี้อินเตอร์คูลเลอร์ก็มีพันผ้าอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่ารถแต่งพร้อมใช้ขับซิ่งทางดงทางด่วนมาเถิดได้หมดอ่ะ อ่ะ มา ไปเบิ้ลเครื่องอีกรอบหนึ่งฮะ อยากจะดูว่าเครื่องมันกระตุกมันจะ สั่นกระดุ้งกระดิ่งโอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย นี่เบิ้ลแบบผู้ดีใช่ไหมฮะ อยากเบิ้ลแบบวัยรุ่นน่ะ คุณเบิ้ลแบบวัยรุ่นดิ เอาแล้วครับ นะเสียงนี่แบบ จี๊ดจ๊าดจนผมแบบ ตาหยีตาปิดกันเลยทีเดียวอ่ะฝากไว้ด้วยครับ คันนี้นะโตโยต้าสามห่วงใช่ไหมครับนิว และนี่คือโตโยต้านะครับสามห่วงนะ เสนอราคาไปเลยนะครับไปCEO มาเองนะครับ คันนี้นะครับ เอาไปเลยนะ 57,000 บาท ตุ้งตุ้งติงตุ้งติงตุ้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 งติงตุ้งติงอ่ะสายทรงสายซิ่งนะครับพ่อบงพ่อบ้านนะครับ ที่ไม่กลัวเมียมาเจอกันได้คันนี้ครับ 57,000 บาทครับกับ PP Auto Car